ครับวันนี้ก็จะมา ไก่ตัวนี้เป็น น่าจะเป็น รอยขี้เขียวขี้ขาวนะครับ อาการมันจะเป็นแบบนี้ครับซึมซึม ขี้ก็จะขี้เขียวขี้ขาวนะครับ ขี้เขียวขี้ขาวก็มันจะมีแบบ เชื้อโรคในกระเพาะอาหารของไก่ครับมันน่าจะกินสิ่งสกปรกไป หลายวันแล้ว วันนี้ผมจะมาลอง รักษาด้วยยาตัวนี้ดู นี่ครับ ยาชื่อยาก็ ยูเนียน ซันฟานะครับยูเนียนซันฟาผมใช้หายมาหลายตัวแล้วครับตัวนี้ ไก่อาการแบบนี้ครับใช้หายมาหลายตัวแล้ว ให้กิน เช้า2 เม็ดเที่ยง2 เม็ดเย็น2 เม็ดนะครับกินจนกว่าจะหายนะครับลองให้กินดูครับยาตัวนี้ นี่ครับ มันสรรพคุณก็ เนี่ยมันมีบอกมาเลยครับราคาก็ประมาณ60 บาทครับ ซื้อได้ตามร้าน ขายยาสัตว์ทั่วไปเลยครับ60 บาทยูเนียนซันฟานะฝาสีฟ้าลองใช้ดูนะครับหาย เนี่ยผม จะมาลองให้มันกินดูนะครับ มาดูกันว่ากี่วันมันจะหายนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะลองให้มันกินดูแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ2 เม็ดครับเม็ดมันจะเป็นแบบนี้ครับเนี่ย กินจนกว่าจะหายนะครับเช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ด ถ้าดีกินยานี้ไปแล้วพยายามไม่กินน้ำเยอะๆหน่อยครับ ครับผมจะลองให้กินดูแป๊บนึง นี่นะครับ กินไปแล้ว2 เม็ดเดี๋ยวมาดูกันว่ากี่วันจะหายนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ